สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็พบกับช่อง ไอซ์ซี่ CNX Channel อีกตามเคยนะครับผมวันนี้ และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใจกลางอยู่ตรงที่ ห้างเมญ่านะครับผมตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรง ชั้นเกือบสุดท้ายนะครับ เกือบจะถึงดาดฟ้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ด้านล่างเราก็จะเห็นทิวทัศน์ของถนนห้วยแก้วนะครับผม ซึ่งถนนห้วยแก้วเนี่ยก็จะเป็นทางที่จะไปดอยสุเทพได้นะครับผม ตรงหน้าที่เราเห็นนะครับ ที่เห็นเป็นดอยนั่นก็เป็น ดอยสุเทพนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงหน้าฝนนะครับผมวันนี้ก็ฝนตกนะครับผมฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมบรรยากาศก็ครึ้มฟ้านะครับ ก็มีเมฆ บัง ยอดดอยนะครับ ยอดดอยสุเทพนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น กาด รินคำนะครับ ตรงนี้ ที่เราเห็นด้านล่างกันตรงนี้นะครับผม กาดรินคำก็จะเป็นที่ขายเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เป็น food center นะครับ เป็นลาน อาหารนะครับผมตรงนี้ ด้านบนนะครับก็จะเปิดช่วงประมาณ4โมง5โมงนะครับเป็นดาดฟ้านะครับผม ตรงนี้ก็ สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ชมวิวของยอดดอยสุเทพดอยปุยกันได้นะครับ ก็มีโอกาสก็แวะกันมา ที่เดินเล่นที่ห้างเมญ่ากันได้นะครับผมตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศ ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมวันนี้ก็มีฝนตกลงมากันปล่อยๆนะครับผม ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับผม <laughs> ครับก็ สามารถกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง ไอซ์ซี่ CNX Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม สวัสดีครับ